วันนี้เอาวิธีทำสั้นกางเกงยีนแบบตัดต่อปลายขาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ความยาวเราอยู่ที่ไหน เราจะเอาแค่ตรงนั้นเลยนะคะ นี่ ยาวเท่านี้เราก็จะตัดเท่านี้นะคะ บ่เหมือนกางเกงที่ทำสั้นแบบพับนะคะ อันนี้เราเอาชิ้นข้างล่างสุด ลูกค้าเพิ่นมัก จะเอามาตัดต่อไว้เหมือนเดิม เหมือนเราไม่ได้ทำสั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ เอาวิธีมาปันพี่น้องเบิ่ง ตัดแล้วแล้วก็มาเลาะ เลาะนี้ออก เลาะขี้ด้ายออกนะคะพี่น้อง ขาดๆ เพิ่นก็ยังเอาคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นอยากได้แบบเดิมๆ นะคะ ความยาวเราอยู่แค่ไหนคือตัดแค่นั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาตัวนี้มาต่อใส่ สวมใส่ มันก็จะความยาวเท่านี้เลยเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเลยจ้า เลาะเลาะแล้วก็เก็บขี้ด้ายออกมาเรียบร้อยค่ะ เลาะแล้วเนาะ อันนี้มาค่ะ ไปเบิ่งกันการเย็บ ตะเข็บเราอยู่ตรงไหนเราต้องเบิ่งให้มันตรงกันนะคะ ตะเข็บอะ อันนี้เอามาให้มันตรงกันด้วยจ้ะ เย็บข้างในแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ นี่ คลิปนี้ก็เอามาปันพี่น้องเบิ่งได้ประโยชน์ได้เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ ถ้าได้ประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์จ้ะ นี่จ้ะ ตะเข็บถึงตรงนี้เราก็ดูให้มันเท่ากันด้วยจ้ะ มันก็สวยงามพี่น้องออกมานะคะเนาะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ นี่ เย็บสุดก็เราจะมาตลบเบิ่งค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ พี่น้อง เก็บขี้ด้ายจักหน่อยนี่จ้ะ เราจะตัดข้างในออกสักนิดนึง เพื่อกันไม่ให้มันหนาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ ทุบจักหน่อยนะคะเด้อ เพื่อเข็มเราจะไม่หัก มันจะไม่หนาเกินไปเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง เอา อันนี้เราก็จะทับริมตามนั้นเลย เหมือนของเก่าที่เขาเย็บมาเลยนะคะ พี่น้องเด้อ เนี่ยค่ะ ออกมาก็งามคือเก่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นประจำเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่งมีงานทำสั้นแบบนี้มาก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รอแต่โดนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อ เบิ่งให้จบเด้อจ้า นี่จ้ะ แล้วเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่ สวยเหมือนเดิมจ้า นี่ค่ะ สวยคือเก่าเลย คือบ่ได้ตัดต่อเลยจ้ะพี่น้องนี่ แล้วแล้วค่ะ คลิปนี้ได้ประโยชน์อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ คลิปต่อไปก็จะมีแนวดีๆ มาปันพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าละจ้า ขอบคุณมากเลยจ้าที่เบิ่งจบนะจ้าเนาะ